สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับครัวน้ำทิพย์ เมนูสำหรับวันนี้ก็คือแจ่วปลาร้าพริกสดค่ะ ก่อนชมคลิป กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเลยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราเข้าครัวกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วใส่หัวหอมแดงลงไปค่ะ เราจะคั่วหอมแดงกันก่อนนะคะ กระเทียมจีนกลีบใหญ่ค่ะ เราจะใช้กระเทียมจีนกลีบใหญ่ เพราะเวลาเคี้ยวจะได้โดนเนื้อเยอะๆนะคะ พริกจินดาเขียวแดง พริกหนุ่ม ผัดให้โดนความร้อนทั่วถึงนะคะ แล้วใส่น้ำเปล่าค่ะ เราจะใช้น้ำเปล่าช่วยนะคะ เพื่อจะได้ให้ความสุกทั่วถึงกัน แล้วหลังจากนั้นก็ต้มให้สุกเลยค่ะ รอจนกว่าน้ำเปล่าจะแห้งนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำแห้ง กลิ่นพริกหอมกระเทียมที่คั่วหอมมากเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปเราจะนำไปตำแล้วค่ะ เทพริกหอมกระเทียมที่คั่วไว้เทลงใส่ครกค่ะ จากนั้นให้โขลกค่ะ โขลกพอแหลกนะคะ ใส่ปลาร้าปลากระดี่ค่ะ ตามด้วยน้ำปลา ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงชูรส แล้วบีบมะนาว ใส่ต้นหอม แล้วตำให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับแจ่วปลาร้าพริกสด ตักลงจานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ